ช่วงเคลียร์ สามจี กับพี่มาร์ช
มีคนบอกว่าที่เราใช้ สามจี กันก่อนหน้านี้เป็น สามจี ปลอม เพราะว่าอะไร ปลอมยังไงคะ
สามจี เทียม สามจี แท้ สามจี ปลอมก็มีคนพูดกัน แต่เป็นการเปรียบเทียบกระทบกระเทียบเปรียบเปรยมากกว่านะครับ สามจี ปลอมมันไม่มีหรอกครับ มันมีแต่ สามจี ถนนแคบ เหมือนเปรียบเสมือนอย่างนี้ครับ เรามีรถสปอร์ต สามจี แต่เราเอาไปวิ่งบนถนนในกรุงเทพ รถสปอร์ตวิ่งคงวิ่งไปไม่ได้ <laughs> เพราะกรุงเทพถนนมันแคบใช่ไหมครับ ถนนแคบแล้วยังมีรถสปอร์ตเยอะซะด้วย รถ สามจี เต็มไปหมดเลยครับ วิ่งกันไม่ไป เหมือนในปัจจุบันนะครับ ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สามสี่ ปีที่แล้ว เราจะได้รับทราบกันว่า โทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย มาวันนี้ยิ่งได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายอย่างยิ่งจนถนน สามจี ที่มีอยู่เดิมคับแคบมาก ต่อให้วิ่งได้เร็วขนาดไหนก็วิ่งไม่ไปครับ เพราะว่าจอดติดกันบนถนน ดังนั้นเองจะดูเหมือนมันเป็นของปลอม แต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกครับ คลื่นความถี่เป็นแค่ถนน เทคโนโลยี สามจี สี่จี เหมือนรถยนต์นะครับ ถ้ารถยนต์เยอะเกินไปก็จะจอดติด ทั่วโลกประสบปัญหาเหมือนกันครับ ไม่ว่าประเทศในอังกฤษในยุโรปก็มีรถเยอะมากในเมืองใหญ่ๆ ก็จะมีปัญหาเหมือนเรา แต่ในวันนี้เรามี สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ หรือ สองพันหนึ่ง ก็มีการประมูลและกำลังดำเนินการให้บริการ ก็จะทำให้รถ สามจี ในถนนที่ติดอยู่กระโดดขึ้นมาใช้ถนนใหม่ นั่นก็ทำให้รถก็จะโล่งขึ้นนะครับ ก็จะเฉลี่ยไปที่อื่นๆ ก็จะทำให้รถนั้นสามารถวิ่งได้ดีขึ้น อันนี้ต่างหากล่ะครับ ดังนั้นเราต้องจัดสรรคลื่นความถี่ให้กับประชาชนให้เร็วที่สุด เหมือนที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันครับ
กสทชจะมองว่าจะออกสัญญาณ มาตรฐานเป็นสัญญากลางให้กับทุก Operator ต้องปฏิบัติตามไหม
สำหรับในเรื่องของมาตรฐานสัญญา ซึ่งเป็นสัญญาระหว่างผู้บริโภคกับบริษัทให้บริการโทรคมนาคมนะครับ เรากำลังดำเนินการ ทำสัญญามาตรฐานกลางขึ้น เพราะว่าอย่างนี้ครับ เมื่อบริษัทส่งมา แต่ละบริษัทก็มีสัญญาที่ไม่ค่อยเหมือนกัน ข้อหนึ่งอาจจะมีอยู่ข้อห้ากับอีกบริษัทหนึ่ง ข้อห้าของบริษัทหนึ่งเป็นข้อสิบของอีกบริษัทหนึ่ง ฟอร์แมตต่างๆก็วุ่นวายทำให้การพิจารณา ยุ่งยากและบางอย่างก็ขัดต่อกฎหมาย เราจึงมีแนวคิดและเริ่มปฏิบัติแล้วก็คือได้สั่งให้สำนักงานกสทช.ดำเนินการทำสัญญานะครับเป็นมาตรฐานกลางเพื่อให้ผู้ประกอบการยื่นเข้ามาตามฟอร์แมตหรือตามกระบวนการที่เรากำหนดไว้ที่จะทำให้กสทช.พิจารณาได้อย่างรวดเร็วและเป็นไปตามกฎหมายด้วย รวมทั้งเราเน้นในเรื่องแผนการดูแลการคุ้มครองผู้บริโภค เพราะฉะนั้นอันนี้เองก็จะทำให้กสทช.ทำง่ายทำงานง่ายขึ้น ผู้ประกอบการก็ทำงานง่ายขึ้นนะครับและเป็นไปตามกฎหมายด้วยและประชาชนก็ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่เราก็กำลังดำเนินการและก็คาดว่าไม่น่าเกิน สามถึงสี่ เดือนการดำเนินการตรงนี้จะแล้วเสร็จแล้วก็จะทำให้การที่จะบริหารสัญญาที่จะอนุญาตให้ผู้ประกอบการนำเอาสัญญาไปใช้จะรวดเร็วยิ่งขึ้นประชาชนก็จะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ